อ่านคณิตยังไงให้ได้ ยี่สิบ เต็มแบบนี้ ซึ่งอันนี้จะเป็นคะแนนของเด็กที่อยู่ในคอร์สของครูนุ๊กนะ เอาจริงๆทุกคนไม่จำเป็นต้องได้คะแนนเต็มแบบนี้ก็ได้นะ เอาจริงๆเอาแค่แบบแค่ติดอะก็พอแล้ว แต่ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยอยากได้แบบคะแนนเยอะๆแบบนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวครูนุ๊กจะมาแชร์ trick ให้นะ ซึ่งมี สอง ขั้นตอนง่ายๆแค่นั้นเองค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะต้องสอบเรื่องอะไรบ้าง จากนั้นเนี่ยเราก็เรียนเนื้อหาตรงนั้นอะให้ครบ ย้ำนะว่าให้ครบ เพราะว่าเราอะค่ะไม่รู้ว่าเนื้อหาที่มันจะออกสอบมันจะออกเรื่องอะไรบ้างเนาะ ถ้าเราอ่านไม่ครบ แล้วปรากฏว่าเรื่องนั้นออกสอบโอ้โหตายเลยนะ อย่างเช่นคนในร้อยที่เราสอบไปเราได้คะแนนสูงๆกันอะเอาจริงนะครูนุ๊กไปอ่านหนังสือเยอะมากๆเลยนะ คือปีนี้มันเป็นของเกณฑ์ใหม่ใช่ปะมันไม่เคยออกสอบเลยดังนั้นเนี่ยมันไม่มีใครรู้ว่ามันสามารถออกเรื่องอะไรได้บ้าง ครูนุ๊กอะจริงๆครูนุ๊กไปอ่านหนังสือทั้งในประเทศแล้วก็อ่านหนังสือต่างประเทศด้วยคือทำการบ้านหนักมากๆ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยทำข้อสอบได้ครบทุกรูปแบบนะคะดังนั้นหัวใจที่สำคัญของข้อที่หนึ่งเลยก็คือต้องอ่านให้ครบทุกรูปแบบที่มันสามารถออกสอบได้ ต้องอ่านทุกเรื่องที่มันสามารถออกสอบได้ ต่อไปขั้นตอนที่สองนะคะสำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ ก็คือการฝึกทำโจทย์เองนั่นเอง คือตอนที่เราเรียนจบแล้วอะสมมติใครที่แบบเรียนอย่างเดียวเราไม่ฝึกทำโจทย์เองนะ ครูบอกเลยว่ามันเป็นไปได้ยากที่เราจะสอบได้คะแนนเยอะๆอะสิ่งที่สำคัญก็คือหลังจากเรียนจบแล้วเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยมาฝึกทำโจทย์เอง อย่างเช่นในคอร์สเนี่ยครูก็ให้ทุกคนเรียนก่อน อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาที่ทุกคนต้องเรียนเนาะอ่ะก็เรียนไปแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะคะ เสร็จปุ๊บพอเรียนจบแล้วเนี่ยตอนใกล้ๆสอบครูก็จะทำ test ให้ทุกคนเนาะ ซึ่ง test ตัวนี้ค่ะครูก็จะวางแผนให้ทุกคนแล้ว ให้ทุกคนฝึกทำให้ครบทุกรูปแบบที่มันสามารถออกสอบได้ ซึ่งใครที่ทำ test ได้ยังไงก็ทำข้อสอบได้อยู่แล้ว อย่างเงี้ยค่ะคือเราต้องเรียนแบบนี้ สรุปนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะต้องอ่านเนื้อหาให้ครบเนาะ ขั้นตอนที่สองนะคะก็คือต้องฝึกทำโจทย์เยอะๆ แล้วก็ต้องฝึกทำโจทย์ให้ครบทุกรูปแบบที่สามารถออกสอบได้ด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่มีเวลามาวางแผนการอ่านหนังสือเองแบบนี้ อยากลงคอร์สเรียนที่เป็นฉบับเต็มเลย ก็สามารถมาปรึกษาครูนุ๊กได้ที่นี่นะคะ